เอาละครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมอาร์ตแบงค์อีกเช่นเคยนะและคลิปนี้เราก็จะมาสปอยอนิเมะที่มีชื่อเรื่องว่าตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานสำนักเลิศภพจบแดนก็จะเป็นตอนที่ 53 แล้วนะครับสามารถรับชมอนิเมะเรื่องนี้แบบถูกลิขสิทธิ์ได้ทาง WeTV เลยแต่ถ้าหากทุกท่านขี้เกียจไปดูเองก็สามารถฟังผมสปอยณตอนนี้ได้เช่นเดียวกันเอาล่ะถ้าพร้อมกันแล้วก็เริ่มสปอยตอนที่ 53 กันครับ กราบสวัสดีชาวซีดัตทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ทางช่องซีดัตของพวกเราก็มีระบบสมัครสมาชิกเป็นที่เรียบร้อยแล้วหากใครที่อยากจะดูสปอยล่วงหน้าก่อนใครก็สามารถสมัครที่หน้าช่องได้เลยโดยระบบสมัครสมาชิกนั้นทางเราจะลงอนิเมะถังซานเอาไว้นะฮะไม่รู้มีกี่ภาคแต่ก็จะทำยาวๆจะเอาให้จบกันไปข้างหนึ่งเลยแล้วก็จะมีเรื่องชีวิตราชันเกิดใหม่ด้วยนะครับที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันในเรื่องเทพกาชาอย่าลืมไปสมัครสมาชิกเพื่อเป็นครอบครัวเดียวกันกับพวกเราซีดัตด้วยนะครับพวกเพศนั้นก็โดนหมาป่าไล่ล่าเลยครับเพราะหมาป่าสีทองพวกนี้เนี่ยมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมันต้องการกินโลหะหายากเพื่อปรับปรุงฐานบำเพ็ญและตอนนี้หุ่นกันดั้มของพวกเพศก็ถูกโจมตีไปไม่น้อยเลยครับอีกอย่างในป่าฝูงนี้เนี่ยก็ยังมีราชาหมาป่าถึง3ตัวแบบนี้อวิจือก็เกรงว่าน่าจะมีหมาป่าจันทราอยู่ในฝูงด้วยเพศก็แปลกใจว่าหมาป่าจันทราคืออะไรงั้นเหรอเรียกได้ว่าหมาป่าจันทราตัวนี้เนี่ยเป็นจ่าฝูงเลยก็ว่าได้มันมีสีเงินนะครับจนถูกเรียกว่าหมาป่าจันทราสีเงินเพจที่ลองตรวจสอบดูก็ได้พบหมาป่าสีเงินตัวที่ว่านั่นแหละครับและเกรงว่านี่จะต้องเป็นหมาป่าจันทราสีเงินตัวที่ว่านั่นแน่ๆเพจที่รู้แบบนั้นก็ได้บอกให้อวีจือรีบหนีไปก่อนเดี๋ยวเขาจะเป็นคนถ่วงพวกหมาป่าพวกนี้ไปอีกทางให้เองอวีจือที่ได้ยินแบบนั้นก็เป็นห่วงพระเอกมากๆเลยครับเพราะถ้าหากพระเอกได้ก้าวลงจากยานนี้แล้วก็พระเอกไม่มีทางรอดแน่พระเอกที่ได้ยินแบบนั้นก็ถามกลับแล้วจะให้ทำยังไงล่ะหากอยู่แบบนี้พวกเราก็คงจะตายกันทั้ง3คนเจ้ารีบหนีไปเถอะว่าเราพระเอกของเราก็ได้บินออกจากยานเกราะน้องผมสั้นที่เห็นแบบนั้นก็มีทัศนคติเกี่ยวกับพระเอกที่เปลี่ยนไปทางด้านอวีจือก็ทำอะไรไม่ได้เลยครับในเมื่อพระเอกจากไปแล้วตัวเธอก็จำเป็นจะต้องเร่งความเร็วเพื่อหนีออกจากที่นี่ทางด้านพระเอกของเราก็ไปปาโลหะหายากใส่พวกหมาและเมื่อพวกมันเห็นว่าพระเอกมีโลหะหายากนะครับพวกมันก็รีบวิ่งไล่ตามพระเอกและไม่ใช่แค่นั้นพวกมันยังสามารถยิงเวทได้อีกด้วยทำให้พระเอกของเราต้องบินหนีและหลบหนีอย่างยากลำบากและแม้จะจัดการกับพวกมันไปมากสักเท่าไหร่นะครับก็ไม่มีท่าทีว่าจำนวนของพวกมันจะลดลงเลยแถมในตอนนั้นเจ้าหมาป่าสีเงินนั้นก็จะเข้ามาโจมตีพระเอกอีกพระเอกที่เห็นแบบนั้นก็ใช้อาวุธวิญญาณในการโจมตีมันแต่คลื่นพลังวิญญาณนั้นก็ถูกเจ้าหมาป่าสีเงินเขมือบเข้าไปเลยครับอะไรกันกระสุนวิญญาณใช้กับมันไม่ได้ผลงั้นเหรอที่โชคร้ายไปกว่านั้นก็คืออุปกรณ์การบินของพระเอกเริ่มพังแล้วทำให้พระเอกต้องใช้รองเท้าในการเคลื่อนที่แทนแต่ว่าทางที่พระเอกกำลังมุ่งหน้าไปนั้นก็มีฝูงหมาป่าอีกฝูงหนึ่งเข้ามาดักหน้าทำให้พระเอกที่เห็นแบบนั้นก็เลยใช้จิตจำลองใช้ออร่าของสัตว์วิญญาณแสนปีในการขู่หมาป่าพวกนั้นแหละฮะแต่ในตอนนั้นเจ้าหมาป่าสีเงินก็ได้โจมตีทางดวงจิตใส่พระเอกทำให้การจำลองวงแหวนวิญญาณของพระเอกแตกสลายและพระเอกที่เสียท่านี้ก็ถูกหมาป่าเข้ามาโจมตีพระเอกที่เกือบจะถึงฆาตแล้วเนี่ยก็พยายามเรียกหาพี่เทียนเมิ่งเลยครับแต่ก็ไร้วี่แววตอบรับเหมือนว่าห้วงจิตของพระเอกนั้นจะถูกปิดกั้นเพราะการโจมตีของหมาป่าสีเงินเมื่อกี้ทางด้านปิงปิงที่อยู่ในห้วงจิตเมื่อรู้ว่าตัวเองโดนปิดกั้นเนี่ยก็ถึงกับแปลกใจเลยครับเพราะเธอไม่เคยเจอสัตว์วิญญาณที่สามารถทำแบบนี้ได้ขณะเดียวกันนั้นผู้อาวุโสอีก็ได้โผล่ออกมาการต่อสู้กับศัตรูที่แข็งแกร่งด้วยตัวเองนั้นถือว่าเป็นขั้นตอนที่ฮั่วหวีฮาวจะต้องผ่านในกระบวนการเติบโต ทางด้านเพศของเราก็แปลกใจไม่แพ้กันแหละครับที่หมาป่าสีเงินตัวนี้นั้นมีทักษะที่แปลกประหลาดแถมก็ยังแข็งแกร่งอีกด้วยเพกในตอนนี้ทำได้แค่เพียงหลบหนีแต่อุปกรณ์การบินของเพกก็พังลงเรื่อยๆทำให้การบินของเพกช้าลงจนหมาป่าตัวนึงเข้ามาทำร้ายเพกจนได้เพกถูกโจมตีเข้าที่ท้องจึงได้รับบาดเจ็บเลยครับพอบินหนีมาก็เจออีกตัวที่ดักอยู่ข้างหน้ามันก็ได้ปล่อยคลื่นพลังใส่พระเอกจนทำให้เพกร่วงลงสู่พื้นและในตอนที่เพกกำลังจะโดนรุมอยู่นั้นเพกก็ได้ใช้ทักษะน้ำแข็งนิรันดร์กาลพื้นที่บริเวณโดยรอบแทบจะถูกแช่แข็งไปแล้วเวลาในการนั้นทางด้านพวกอวิจือที่หนีออกมาได้แล้วเนี่ยก็เป็นห่วงเพกไม่น้อยตัดกันมาที่เพกของเราจึงแม้ว่าจะจัดการไปได้ส่วนมากนะครับแต่ไอ้พวกหมาป่าพวกนี้เนี่ยมันก็ยังมีอีกเป็นฝูงทำให้เพกคิดหนักเลยทีเดียวว่าเขาจะทำยังไงต่อบอกเลยว่ามืดแปดด้านแต่ในตอนนั้นเพกก็ได้เหลือบไปเห็นหมาป่าสีเงินเลยครับที่โผล่ออกมาทำให้เพกคิดแผนหนึ่งขึ้นมาได้เล่นแผนจับราชาก่อนเมื่อเพกคิดได้แบบนั้นนะครับเพกก็ได้เปิดตาดวงที่3ขึ้นมาเป็นการโจมตีทางดวงจิตนะครับดวงตาแห่งโชคชะตาที่ได้รับมาจากสิงโตทองคำนี่เป็นทักษะที่สามารถข่มจักรพรรดิวิญญาณ7วงแหวนได้เลยและเจ้าหมาป่าสีเงินที่รับการโจมตีของเพกเข้าไปก็ถึงกับหงายเงิบเลยฮะแม้ว่ามันจะต่อต้านแล้วก็ตามแล้วเพกที่ใช้ทักษะนั้นเข้าไปก็แทบหมดพลังเลยทีเดียวทว่าหมาป่าสีเงินก็ยังไม่ตายนะฮะมันที่ต่อต้านเพกก็เสียดวงตาไปเพียงแค่2ข้างเท่านั้นทำให้ในตอนนี้เพกต้องมาตกที่นั่งลำบากอีกรอบพวกหมาป่าได้เห่าหอนกันขึ้นมาแสงจันทร์สีเลือดด้วยสาดส่องเหมือนว่าแสงจันทร์สีเลือดพวกนี้น่าจะบัฟพวกมันด้วยนะทางด้านเพกก็ไม่มีทางเลือกนอกจากจะงัดทักษะสุดท้ายออกมาทักษะวิญญาณที่3ทลายขีดจำกัดความเร็วของเพกได้เพิ่มขึ้นมาอย่างท่วมท้นเลยฮะแถมพลังนี้นะมันก็ยังทำให้ศัตรูโดยรอบมึนงงอีกสิ่งเดียวที่เพกคิดได้ในตอนนี้ก็คือต้องหนีออกจากวงล้อมเพื่อเข้าไปปราบปรามราชาของพวกมันข้ากับเจ้าต้องตายกันไปข้างนึงล่ะนะทักษะกระดูกวิญญาณแมงป่องปิงปี้น้ำแข็งนิรันดร์กาลสัตว์วิญญาณโดยรอบก็ถูกแช่แข็งไปเป็นที่เรียบร้อยเลยครับจากนั้นเพกของเราก็ไปใช้ระเบิดน้ำแข็งในระยะเผาขนใส่เจ้าหมาป่าสีเงินโดยแรงของระเบิดนั้นก็ทำให้ตัวของเพกต้องได้รับผลกระทบไปด้วยตัดภาพมาที่พวกอวีจือหลังจากที่หนีออกมาได้ไกลพอสมควรแล้วพวกเธอก็ได้พักซ่อมเกราะวิญญาณของพวกเธอเลยครับหลังจากซ่อมเสร็จเมื่อตรวจสอบเรดาร์ดูก็พบว่าพวกหมาป่าได้ล่าถอยกันไปแล้วอวีจือที่เห็นแบบนั้นก็คิดได้ทันทีตอนนี้พวกเธอจะต้องรีบกลับไปช่วยหวีเฮาพวกเราไม่สามารถทิ้งเขาไว้ที่นั่นคนเดียวได้ในใจของอวีจือในตอนนี้ก็เป็นห่วงหวีเฮามากๆเลยครับเจ้าอย่าตายเชียวนะทางด้านเพกในตอนนี้แม้ว่าจะใช้ทักษะทุกอย่างที่มีแล้วแต่เขาก็ไม่สามารถกำจัดหมาป่าสีเงินลงได้เจ้าหมาป่าสีเงินมันได้ลุกขึ้นมาเลยครับและเข้าไปโจมตีเพกอีกรอบเพกของเราก็พยายามป้องกันเอาไว้ในเวลาเดียวกันนั้นพวกฝูงหมาป่าเนี่ยมันก็เริ่มรอดจากการแช่แข็งแล้วทำให้เพกนั้นเหลือเวลาอีกไม่มากเพกได้ใช้เนตรปีศาจในการมองจุดอ่อนของหมาป่าสีเงินซึ่งก็คือหัวใจของมันนะครับที่อยู่ด้านล่างเมื่อเพกรู้แบบนั้นก็ได้ใช้ทักษะกระดูกแขนขวาของหมีเพลิงเพกได้ใช้กรงเล็บหมีเพลิงเสียบเข้าไปที่ตัวของไอ้เจ้าหมาป่าสีเงินและเพียงแค่นิดเดียวก็จะถึงหัวใจของมันแล้วทำให้หมาป่าสีเงินที่เจ็บปวดมันก็ได้กัดเพกเข้าที่ไหล่เพกก็เจ็บปวดมากเลยครับแต่ถึงกระนั้นก็ได้ยิงทักษะน้ำแข็งใส่เจ้าหมาป่าสีเงินนั้นจนปลิวกระเด็นออกไปเวลาในการนั้นหมาป่าสีทอง3ตัวนะครับมันก็ได้รวมพลังกันแล้วยิงมาใส่พระเอกพระเอกในตอนนี้ไม่มีพลังวิญญาณแม้จะตอบโต้แต่ถึงกระนั้นพระเอกของเราก็มีอาวุธวิญญาณป้องกันระดับที่9ที่ได้รับมาจากจิ้งหงเฉินในตอนนั้นนะฮะพระเอกได้ใช้มันเพื่อปกป้องชีวิตของตัวเองแต่โล่ที่รับแรงโจมตีถึงขนาดนั้นก็ถึงกับแตกเลยแหละฮะทำให้ตัวของพระเอกปลิวกระเด็นจนตกลงไปในหน้าผา และจนถึงตอนเช้าพวกอวีจือเนี่ยก็ยังตามหาเพกไม่เจอพบแค่เพียงร่องรอยการต่อสู้และอุปกรณ์ของเพกที่เสียหายเท่านั้นจนในตอนนั้นเองพวกเธอก็โชคดีเจอเพกเลยครับที่นอนบาดเจ็บเจียงตายอยู่อวีจือก็รีบเข้าไปตรวจสอบเพกว่ายังมีชีวิตอยู่หรือเปล่าปรากฏว่าเพกยังมีชีวิตอยู่นะฮะเพียงแต่ว่าชีพจรของเพกในตอนนี้อ่อนแรงมากพวกอวีจือก็รีบแบกเพกไปพิงไว้กับหินก่อนที่จะทำการรักษาให้ระหว่างนั้นน้องผมสั้นก็ได้ถามถึงเขี้ยวหมาป่าที่ปักอยู่ในอกซ้ายของพระเอกให้ดึงออกหรือเปล่าเพราะเจ้าสิ่งนี้มันใกล้หัวใจของพระเอกมากเลยอวีจือก็ได้บอกให้ไปรักษาส่วนอื่นก่อนเพราะถ้าหากดึงเขี้ยวหมาป่านั้นออกมาเมื่อไหร่แล้วก็เพกได้สูญเสียเลือดหนักมากกว่านี้แน่หวีจือก็รีบรักษาเพกไปพร้อมกับนึกถึงเรื่องราวก่อนหน้านี้แหละฮะตัวเธอร้อนรนไม่น้อยที่เพกต้องกลายมาเป็นสภาพแบบนี้เพราะพวกเธอเมื่อรักษาบาดแผลส่วนอื่นเสร็จแล้วอวีจือก็ได้บอกให้น้องผมสั้นดึงเขี้ยวหมาป่าที่ปักอยู่กลางอกเพกออกแล้วฮะทันทีที่น้องผมสั้นดึงออกเพกของเราก็เจ็บปวดมากจนเผลอไปกัดแขนของอวีจือเข้าเวลาต่อมาเพกของเราก็ได้ลืมตาตื่นขึ้นทำให้พวกอวีจือก็ดีใจไปอย่างมากเพกก็สงสัยแล้วครับว่าพวกอวีจือมาตั้งแต่เมื่อไหร่น้องผมสั้นก็รีบบอกกับเพกว่าอย่าถามอะไรไปมากกว่านี้เลยเพราะวงแหวนวิญญาณของสัตว์หมื่นปีนี่กำลังจะสลายไปแล้วก่อนหน้านี้เจ้าเป็นคนบอกไม่ใช่หรือว่าเจ้ากำลังขาดวงแหวนอยู่นะตอนนี้เจ้าก็รีบไปดูดซับเร็วเข้าพวกอวีจือได้พยุงร่างกายของพระเอกไปหาหมาป่าสีเงินที่นอนตายอยู่ข้างๆล่ะครับหลังจากนั้นพระเอกของเราก็ตั้งสมาธิเพื่อทำการดูดซับวงแหวนวิญญาณหมื่นปีวงที่2เวลาต่อมาพวกเขาก็ได้กลับมาที่โรงเรียนสุริยันจันทราพวกอวีจือก็ถึงกับชื่นชมพระเอกเลยเลยครับที่สามารถฟื้นตัวได้ขนาดนี้เพียงแค่ช่วงเวลาอันสั้นและในตอนนั้นทหารของพระราชวังก็ได้เข้ามาล้อมตัวพระเอกเอาไว้หยุดแค่นั้นแหละฮัวอวีเฮาเจ้าถูกสงสัยว่าทำร้ายร่างกายของสมาชิกของราชวงศ์มากับพวกเราและไปห้องสืบสวนซะในตอนนั้นไอ้เศร้าเจอก็ได้ออกมาเยาะเย้ยพระเอกละฮะอ้าวไม่ใช่ว่าเจ้าเก่งไม่ใช่หรือทำไมตอนนี้ถึงได้ตกมาอยู่ในสภาพแบบนี้ได้ล่ะพวกอวีจือก็ไม่พอใจไปอย่างมากที่ทั้งหมดนี้เป็นฝีมือของเศร้าเจ๋อในตอนนั้นไอ้เศร้าเจ๋อเนี่ยมันก็ได้เข้าไปบีบบาดแผลของพระเอกบาดเจ็บก่อนแบบนี้ก็แย่นะสิแบบนี้พวกเราจะหาส่วนดีร่างกายของแกมาทรมานได้ยังไงน้องผมสั้นก็พยายามจะบอกให้เศร้าเจ๋อหยุดเพียงแค่นั้นแหละฮะแต่ไอ้เศร้าเจ๋อเนี่ยมันก็พูดออกมาอย่างใหญ่โตลูกหลานราชวงศ์อย่างข้าสามารถทำทุกอย่างที่ต้องการได้โดยคำพูดนั้นก็ทำเอาพวกนักเรียนแถวนั้นไม่พอใจเลยฮะคิดว่าเป็นคนของราชวงศ์แล้วจะมาก้าวก่ายเรื่องในโรงเรียนได้อย่างนั้นเหรอพวกเขาก็พยายามประท้วงให้เศร้าเจ๋อปล่อยพระเอกไปแต่ในตอนนั้นพวกเขาก็โดนพวกทหารขู่เลยครับจนทำให้พวกนักเรียนต้องเงียบฐานะพระเอกของเราก็ยอมถูกจับตัวไปแต่โดยดีพระเอกได้หันไปบอกกับพวกอวีจือว่าปัญหาเนี่ยมันเกิดขึ้นระหว่างเขากับเศร้าเจ๋อฉะนั้นแล้วพวกเธอไม่จำเป็นจะต้องเข้ามายุ่งก็ได้วาลาเพศของเราก็ถูกนำตัวไปละฮะน้องผมสั้นก็เป็นกังวลอย่างมากแต่ในตอนนั้นอวีจือก็ได้พูดออกมาด้วยสีหน้าที่แน่วแน่ตรงเธอน่าจะไปหาใครบางคนณที่หอหนิงเต๋ออาจารย์หมายก็ได้มารายงานกับจิ้งหงเฉินเลยครับว่าตัวของเพกนั้นถูกคนของราชวงศ์จับตัวไปแล้วทำให้จิ้งหงเฉินก็ไม่พอใจไปอย่างมากที่ทางราชวงศ์กล้ามาเหยียบหน้าเขาถึงโรงเรียนขนาดนี้กล้ามาจับคนในโรงเรียนสุริยันจันทราเลยหรือทางด้านเพกของเราก็ถูกทรมานเลยครับพวกมันในได้จีเหล็กร้อนๆใส่กลางอกพระเอกว่าวีฮาวเจ้ามีความผิดฐานทำร้ายคนของราชวงศ์เจ้าจะปฏิเสธหรือไม่ถ้าปฏิเสธก็อย่าหาว่าผู้ข้าลงโทษเจ้าเลยนะเพกของเราก็ไม่ยอมรับเลยครับเพราะเรื่องทั้งหมดมันไม่ใช่ความผิดของข้า เจ้าคงไม่รู้หรอกว่าทหารของราชวงศ์มีพลังมากแค่ไหนนำเสามังกรออกมาเสามังกรเนี่ยเป็นเลื่อยดีๆนั่นเองแหละฮะไอ้เศร้าเจอที่เห็นแบบนั้นก็หัวเราะอย่างสะใจ พอใครก็ตามนะครับที่โดนเสามังกรนี้เข้าไปจะถูกดาบทั้ง 81 เล่มเสียบ ซึ่งมันจะเจาะเข้าไปตามจุดสำคัญของร่างกายทั้ง 81 จุด เวลาใดกันนั้นทางด้านอวีจือก็ได้มายังพื้นที่ต้องห้ามของพระราชวัง ทหารองครักษ์ที่เห็นแบบนั้นก็พยายามจะหยุดอวีจือเอาไว้แหละครับ แต่ในตอนนั้นอวีจือก็โชว์ตาประทับมังกร พวกทหารที่เห็นแบบนั้นก็รีบพากันโค้งคำนับ และปล่อยให้อวีจือเข้าไปแต่โดยดี ความจริงแล้วอวีจือเป็นใครกันแน่ ต้องไว้ติดตามชมกันตอนต่อไปล่ะฮะ เอาละครับผมก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่ 53 ของอนิเมะเรื่องตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานสำนักเลิศภพจบแดน หากมีข้อมูลตกหล่นและมีคำผิดพลาดไปการใดผมก็ต้องขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะครับ และถ้าหากชอบคลิปนี้ของผมก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำงานต่อไปด้วยสำหรับวันนี้นั้นเวลาของผมก็หมดลงแล้ว ผมก็ต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อน See you ผม กราบสวัสดีชาวซีดัตทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ทางช่องซีดัตของพวกเราก็มีระบบสมัครสมาชิกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หากใครที่อยากจะดูสปอยล่วงหน้าก่อนใครก็สามารถสมัครที่หน้าช่องได้เลย โดยระบบสมัครสมาชิกนั้นทางเราจะลงอนิเมะถังซานเอาไว้นะฮะ ไม่รู้มีกี่ภาคแต่ก็จะทำยาวๆ จะเอาให้จบกันไปข้างหนึ่งเลย แล้วก็จะมีเรื่องชีวิตราชันเกิดใหม่ด้วยนะครับ ที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันในเรื่องเทพกาชาอย่าลืมไปสมัครสมาชิกเพื่อเป็นครอบครัวเดียวกันกับพวกเราซีดัตด้วยนะครับ